สวัสดีครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ จะเป็นต่อเนื่องจาก ครั้งที่แล้วนะ ไม่เชิงต่อเนื่องสิ ก็คือผมก็เอารถไปทำนู่นทำนี่มานะครับ แล้วก็จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าจานยับใช่ไหมมีจุดที่แบบมันน่าเกลียด มีจุดที่มันแบบมันไม่สมราคารถ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็ ตอนนี้รถคันนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องพวกนั้นออกไปได้แล้วนะครับ คืออันไหนที่มันน่าเกลียดเนี่ยผมเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหมดแล้ว นะครับ ก็ <coughs> เริ่มจาก นี่เลยครับ เหมือนเดิม เรือนไมล์จริงๆผม ที่ผม ตัดสติกเกอร์โง่ๆใช่ไหมอันนี้ไม่ได้มากับรถนะใช่ไหมผมก็ไปซื้อมีเขาทำสติกเกอร์ตรงรุ่นแล้วนะครับไม่ใช่สติกเกอร์ดิฟิล์มใสนะครับ ก็ สวยงามนะครับ <coughs> แล้วก็ ต่อมามือเบรกนะครับ ก็ ผมก็เปลี่ยนนะครับ เป็นของจีนแหละ อันนี้เป็นของจีนนะครับ งานก็ไม่ได้ดีเดอะไรนัก แต่ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ตรงรุ่นเลยมีคำว่า Dragster ด้วยนะครับ ก็เป็นแบบพับได้ แล้วก็ปรับ step ได้นะครับ แล้วก็ยืด อะไรนะ ความยาวก้านได้ แล้วก็ แต่ไอตัวเนี้ย นี่ผมปรับลงมาไอหนึ่งแล้วนะทั้งสองข้างเลยนะครับ มันก็ยัง ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ มันใกล้กว่าเดิมมาแค่นิดเดียวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วผมก็จะไปเปลี่ยนเป็น RCS อยู่ดีนะครับ <coughs> ซึ่งผมได้ไปลองมาแล้ว Brembo RCS มีคนเขาใส่นะครับ แล้วก็ จะเป็นเบอร์ข้างซ้ายเนี่ย จะเป็นเบอร์16มั้ง ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเป็นเบอร์15 <coughs> ซึ่งผมลองเอาไป มันจะมีเว็บคำนวณอยู่ไหมครับผมลองไปคำนวณดูแล้ว มันเขาบอกมันแข็ง แต่พอไปลองจริงแล้วเนี่ย ไอ้ ซ้าย16ขวา15เนี่ย นุ่มกำลังดีเลย แต่ถ้าได้14 14คู่เนี่ย <coughs> คิดว่าน่าจะนุ่มนวลกว่านี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวก็ดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็งบสำหรับแต่งคันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็ RCS เนี่ยจะเป็นเรื่องของปี 2025 ไปนะครับ แล้วก็ต่อมา ฝาถังน้ำมันอันนี้ที่ผม บ่นยับเลยนี่เปลี่ยนแล้วครับ เป็นฝาอลูมิเนียม CNC นะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ ก็แค่กดอึช แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่แบบนี้เลย ตอนใส่ก็ เล็งให้มันตรงนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็กดแล้วก็หมุน หมุนท่าไหนวะ นี่ครับ ก็ หมดกังวลเรื่องความเปราะบางความอะไรไปได้เลยนะครับ ส่วนไอ O-ring เขียวๆตัวนี้ก็เป็น O-ring ทนน้ำมันนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาแค่เปลี่ยน O-ring เท่านั้นเองนะครับ แต่งานก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ มันจะเห็นช่องแถวๆนี้ครับ คือตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ ก็ สั่งมาจาก AliExpress 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ไม่ได้สั่งงานญี่ปุ่นมา เพราะว่างานญี่ปุ่นไม่มีสีแดงนะครับ แล้วก็ข้างๆกันเลยก็นี่ครับเปลี่ยนแล้ว โช้ค OKD Sniper นะครับ ก็ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเดี๋ยววนไปดูข้างหลังครับ นี่ครับเดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับจะเป็นแทงชี้ออกมาแบบนี้เลย ก็ มันจะเป็นแท้งถ้าที่ผมดูที่เขาไอเนี่ยคือเขาเอาตัวชุดเนี่ยของเวสป้ามาใส่นะครับมันก็อาจจะดูตลกตลกนิดนึงนะครับมันจะชี้เดไปทางด้าน ข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ ไอตัวคำว่า Sniper OKD มันอยู่ด้านในนะครับไม่ได้โชว์แล้วพอมามองด้านนอกเนี่ย ก็เป็นตัวฉลากนะครับซึ่งก็ มันก็อาจจะดูแปลกแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้ามองจากมุมเนี้ยมันก็โอเคเนาะ คือมัน สำหรับบางท่านอาจจะมองว่าแบบชี้ๆอย่างนี้มันดูตลกหรือเปล่าผมมองว่ามันก็นิดนึงแต่ว่า โดยรวมผมมองว่ามันดูดีนะเนี่ยเห็นไหมมันชี้หลบ ตัวเปท้ายเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวปรับเนี่ย ก็เป็นปรับ3จุดนะครับมีสปริง preload มี compression rebound นะครับบริเวณนี้ ก็ <coughs> ส่วนด้านหน้าเนี่ย น่าเสียดายนะน่าเสียดายที่เขา มีให้แค่ compression อย่างเดียวซึ่งไม่ต่างอะไรจาก ตัวโช้คหน้าเดิมแต่ว่าความนุ่มอะไรเงี้ยคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะโหลดนิดๆเดี๋ยวผมวนไปดูข้างหน้าก่อนแวบหนึ่ง ถ้ายังจำกันได้นะครับ มุมเนี้ยตัว บังโคลนหน้าเนี่ยมันจะไม่ไปเสมอ กับหม้อน้ำแบบนี้ แต่ตอนนี้คือมันมาเสมอหม้อน้ำเลย ซึ่งเขา ที่ผมไปติดตั้งเนี่ยนะครับผม ติดตั้งมาจากศูนย์พระราม 5นะครับ ก็ <coughs> เขาก็แจ้งแล้วแหละว่าเพื่อโช้คหน้าเนี่ยมันจะโหลดประมาณนิ้วกว่าๆแต่ว่าตอนเนี้ย ผมรู้สึกนะถ้าที่ผมขับมานะตัวเนี้ยตอนเนี้ย preload แต่มัน อ่อนไปนิดนึงนะครับข้างหน้าเนี่ยมันนุ่มไปหน่อย เวลานั่งเนี่ยยิ่งยุบระยะยุบยิ่งเยอะเลยนะครับแล้วรถแบบเนี้ย ไม่ใช่รถแบบนี้สิช่วงล่างแบบเนี้ย ด้านหน้าเนี่ย ถ้ายิ่งยุบตัวเยอะเนี่ย ตัวมุม camber ครับมุมล้อ มันจะยิ่งมากขึ้นพอยิ่งมากขึ้นเนี่ยทำให้เวลามันเลี้ยวมันเลี้ยวยาก แต่ว่าข้อดีของมันเลยคือมันจะนิ่งที่ความเร็วสูงนึกถึงพวกรถ custom ไอ้พวก Harley custom chopper custom ครับที่ตะเกียบหน้าแบบโคตรยาวไอ้แบบนั้นคือมุม camber มหาศาลนะครับ ก็ เฮ้ยไม่ใช่ camber มุม caster ครับขอโทษทีขออภัยมุม caster นะครับ มุม caster มหาศาลเนี่ยเวลาวิ่งความเร็วสูงเนี่ยหน้ามันจะนิ่ง นะครับ แต่ว่ามันจะเลี้ยวยากก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องไป preload เพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับให้ตัวเนี้ยมันยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่ใช่ว่ายืดความยาวโช้คนะคือนึกภาพนะครับเวลา โช้คมันอ่อนใช่ไหมเวลาเรานั่งอ่ะมันก็จะยิ่งยุบง่ายใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา preload เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะยุบตัวยากขึ้นแล้วที่ผมรู้สึก ว่ามันนุ่มเนี่ยคือข้างหน้ามันรู้สึกว่ามันนุ่มไปจริงๆนะครับเดี๋ยวผมลองไปปรับดู แล้วก็ตัวปรับอะไรนะ compression เดี๋ยวลองปรับเสริมดูนะครับ ส่วนโช้คหลัง นะครับที่ทางศูนย์เขาตั้งไว้ให้ผมประมาณนี้ก็ ตอนนี้มันก็จะแข็งไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองไปปรับรถดูนะครับ โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับเรื่องความ น่าเกลียดส่วนใน2ชิ้นนี้ผมเปลี่ยนไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะเนาะ นี่ลองดูชัดๆอีกทีหนึ่งครับเป็น คาร์บอนไฟเบอร์เนาะ ก็ตอนนี้ของ Italjet แท้เนี่ย ทำออกมาขายแล้วนะครับเป็น pure carbon ทั้งคู่เลยแต่ตัวนี้ของผมเป็น pure carbon อยู่แล้วนะครับ ด้านเนี่ยของผมเป็นแค่งานหุ้มธรรมดาเนี่ยดูดิเห็นไหม แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมไม่ค่อย คือแค่มันสวยอะแค่ผิวเนี่ยมันเป็นผิวคาร์บอนอะผมพอใจแล้วล่ะ แล้วมัน เป็นเงาเห็นไหม ของตัว Italjet Thailand ไม่ใช่ Italjet Thailand ตอนนี้ Italjet อิตาลีเนี่ยที่ออกมาของเขาจะเป็นงานเขาเรียกอะไรอะ เป็นเหมือนกึ่งๆด้านนะครับซึ่ง ตัวเนี้ยฝาเนี้ยอะไรพวกนี้ชิ้นส่วนแถวนี้มันด้านอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเงาตัวนี้ผมพอใจมากกว่านะครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งอ๋อไอ้นี่ คลิปที่แล้วพูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนขาเตะเป็นไม่ใช่เปลี่ยนเอาตัวขาเตะ Forza มาใส่นะครับ แล้วก็กระจกคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้วนะครับ โดยรวมก็คือตอนนี้ก็แต่งไป ก็หลายตั้งอยู่นะครับอ๋อยางก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ก็ ตอนนี้ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากสำหรับผมแล้วนะครับก็ ถ้าจะแต่งเพิ่มเนี่ยก็คงจะมีแค่ท่อเสียกับ ปั๊มเบรก Brembo เท่านั้นเองอีก2อย่าง ก็ อาจจะสุดอาจจะจบแล้วสำหรับคันนี้ ส่วนในพวก decoration ต่างๆพวกความสวยงามต่างๆหรือว่าอย่าง สกรูไทเทเนียมใช่ไหม ก็ ไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับเพราะว่าสกรูไทเทเนียมเนี่ย พอมัน ในบางจุดเนี่ย การเปลี่ยนสกรูอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ ต้องคิดนิดนึงนะครับแล้วถ้าอย่างพวกฝาครอบเครื่อง ยึดเบรกยึดจานเบรกอะไรอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่พวก เนี่ยพวกยึด swing arm ยึดเฟรมอะไรพวกนี้ครับก็ ไอ้พวกนั้นผมอาจจะต้องรอให้หมดประกัน ไปซะก่อนนะครับถึงจะ เขาเรียกอะไรนะ ถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับก็ เป็นเรื่องของอนาคตท้ายๆเลยนะครับส่วนในเรื่องพวก อะไรนะ ปั๊มหม้อน้ำใช่ไหม ไอตัวเนี่ย ไอหอยโข่งปั๊มหม้อน้ำเนี่ยก็ เดี๋ยว ถึงเวลา อะไรนะ ไอหม้อน้ำน้ำยาหม้อน้ำเก่าๆเนี่ยต้อง เอาน้ำยาหม้อน้ำออกอยู่แล้วถึงตอนนั้นก็อาจจะค่อยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มัน ก็บางทีถอดมั่วซั่วไม่ได้นะครับเดี๋ยวรั่ว แล้วก็ เดี๋ยวก็มาพูดถึงเรื่อง ข้อดีของไอ้คันนี้สักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับครั้งที่แล้ว เหมือนพูดแต่ข้อเสียเอ้ยพี่ครับแล้วพี่ไปซื้อมาทำไมครับรถมีแต่ข้อเสีย มัน เหมือนกับเอามาแชร์นะครับว่าแบบ ผมซื้อมาแล้วผมแบบเจออะไรบ้างแล้วพวกคุณรับได้ไหมนะครับ แล้วก็ เรื่องของความคุ้มค่านะครับก็อย่างที่ผมบอกไปรถคันนี้มันไม่มีวันคุ้มค่าอยู่แล้วด้วยราคาขนาดนี้นะครับแค่นั่งก็นั่งไม่สบายแล้วนะครับไม่ต้องไปมองหรอกว่าได้อะไรบ้างแค่นั่งก็นั่งสบายแล้วไม่คุ้มค่าอยู่แล้วนะครับรถที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผมนะ ก็ถ้าไม่ให้เวฟ125นะครับก็ เป็น Yamaha Grand Filano สองคันนี้นะครับที่คุ้มค่านอกนั้นไม่คุ้มค่าหรอกครับ เนาะคุณซื้อ เนี่ย BM คันละล้านเนี่ยก็คุ้มค่า นะครับไม่รู้จะซื้อมาทำไม นั่นแหละแต่ว่าด้วยความอยากได้ด้วย passion ด้วยอารมณ์นะครับ รถทุกคันต้องใช้ของพวกนี้นะครับพวกที่ไม่ใช่รถแม่บ้านนะ ยังไงก็ ต้องใช้อารมณ์ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็ใช้อารมณ์ซื้อมานะครับคันนี้ ดูก็มีความสุขนะครับแค่มันจอดเฉยๆมันก็ผมเห็นผมก็มีความสุขแล้วนะครับความสวยงามของมัน แล้วก็ เมื่อกี้ที่จะพูดถึงเรื่องข้อดีใช่ไหม เรื่อง อย่างแรกเลยเรื่องถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันที่ผมบอกว่าแบบเอ้ยมันสภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูที่ผมบอกว่าเอ้ยถังน้ำมันมันห้อยอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วทรงมันเป็นแบบนี้เอ้ยหัวเล็กๆมันทำให้น้ำมัน ไอ้นี่ คือ ข้อดีของถังน้ำมันแบบเนี้ย ที่ดีเลยนะเพราะผมไม่รู้ว่ารถคันอื่นมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ คือศูนย์ถ่วงมันจะต่ำนะครับศูนย์ถ่วงมันจะต่ำมากๆคุณลองดูสังเกตดีๆครับ ส่วนที่หนักที่สุดของรถใช่ไหมคือเครื่องยนต์เนาะ รองลงมาก็ผมไม่มั่นใจว่าเป็นถังน้ำมันหรือเปล่า นะครับหมายถึงเป็นชิ้นส่วนเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับถ้าคุณจุน้ำมันเต็มเนี่ย ใช่ไหม มวลถังน้ำมันมันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะทำให้ศูนย์ ถ่วงของรถเนี่ยอยู่ต่ำต่ำมากๆนะครับ มันก็จะทำให้ control รถได้ง่ายนะครับพลิกรถพลิกเลี้ยวอะไรเนี่ยง่าย นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะข้อเสียที่ทำให้เกจน้ำมันแบบเกจน้ำมันมันลดเร็ว แล้วก็มาลดช้าตอนสุดท้ายแล้วไหนที่เขาจะตั้ง เกจน้ำมันแบบ ตั้งไม่ดีอะนะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันช่วยไม่ได้นะครับ ก็ แต่หลังจากที่ผมไปพิสูจน์ตัว หนึ่งถังวิ่งได้กี่กิโลมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็มั่นใจได้มากขึ้นแล้วแหละว่า เราวิ่งได้ถึงกี่กิโลนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็รบกวนนะครับ ลองย้อนไปรับชมนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะพูด เรื่องอะไรนะ ที่มีการขี่จนหมดถังอันนั้นแหละครับ ในภายในคลิปนั้น เนาะ แต่ก็แต่ผมก็ยังขัดใจอยู่ดีเนาะ จะมาบอกว่า ไอ้ความน่าเกลียดของรถคันนี้มันไม่หมดไป ผมก็ลืมไปนะครับ ว่าไอ้ตัว ฝาปั๊มติ๊กเนี่ยมันยังน่าเกลียดอยู่นะครับ แบบนี้น่าเกลียดสุดๆไปเลย ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดไอ้ตัวของแต่งเนี่ยของเขาที่มาจากศูนย์เนี่ยเขาลดราคานะครับหรือสัก 7,000 อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยซื้อนะครับถ้าซื้อ 10,000 เนี่ยไม่ซื้อหรอกแพงใช่ไหมแพงจาก ที่อิตาลีตั้ง 5,000 น่ะใช่ไหมที่อิตาลีมัน 5,000 กว่าบาทเองนะครับแล้วนี่จะมาขายผม 10,000 เนาะหรือไม่ก็เดี๋ยวผมรอนะครับเป็นคาร์บอนนะครับผมลอง พูดกับทางพระราม 5นะครับ ว่าแบบ เอ้ยพี่ครับผมอยากจะได้แบบเป็นฝาถังที่มันเป็น ไม่ใช่ฝาถังสิเป็นฝาครอบเงี้ยเป็นคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาขายผมหน่อยได้ไหม เพราะว่าถ้า เป็นอลูมิเนียมเนี่ย โอเคมันก็หนักแหละใช่ไหมมันจะผิดคอนเซ็ปต์ของผมไปนิดนึงถึงจะบอกถึงผมจะติดไอ้ตัวนี้มาก็เถอะนะครับ แต่ก็ นั่นนะฮะ เป็นอลูมิเนียม มันผมเห็นของญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นมี 5-6,000 บาทขายอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ยังไงอ่ะถ้ามันได้เป็นงานคาร์บอนน่ะนะมันจะจบเลยนะครับส่วนถังคาร์บอนเนี่ยผมเอื้อมไม่ถึงนะครับ เขามาขาย 80,000 น่ะโอ้ 80,000 นี่ซื้อมอไซค์ได้อีกคันน่ะนะครับ แล้วมันก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะเบาจากไอ้นี่เท่าไหร่นะแล้วมันก็คือ ถังน้ำมันคาร์บอนเนี่ยคือแค่มันคือความเท่เฉยๆครับสำหรับผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะเอาไปวิ่งในสนามไม่ต้องการที่จะรีดน้ำหนักขนาดนั้นแล้วก็ ส่วนหนึ่งเลยคือรถคันนี้ น้ำหนัก เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวทั้งหมดอ่ะ เขาเรียกอะไรนะน้ำหนักใต้สปริงเนี่ยกับน้ำหนักเหนือสปริงเนี่ยอัตราส่วนมันจะไม่ค่อยดี นะครับ พออัตราส่วนมันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนพวกที่แบบรถโตหนักมากๆแต่ว่าเป็น ช่วงล่างแบบ เครื่องยนต์อยู่กับรถนะครับต้องเรียกไงดีเครื่องรถแบบรถทั่วไปครับที่เครื่องยนต์ติดอยู่กับตัวรถเนาะแล้วก็เป็นสวิงอาร์มธรรมดานะครับไอ้พวกนั้นจะทำน้ำหนักเหนือสปริงใต้สปริงค่อนข้างดีนะครับยิ่งเหนือสปริงเยอะแล้วใต้สปริงน้อยเนี่ยเวลารถวิ่งเนี่ยรถจะยิ่งนิ่งนะครับส่วนรถคันนี้ พอน้ำหนักใต้สปริงที่เป็นด้านหลังเนี่ยมันเยอะ เวลาวิ่งมันก็จะ รู้สึกนะครับ มันก็จะรู้สึกเลยว่ามัน ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันกระเทือนกว่าอะไรเงี้ยครับก็ ด้วยไม่ได้แต่ว่าด้วยตอนเนี้ย ด้วยช่วงล่างใหม่ของผมนะครับตัว OKD ก็ทำให้ รู้สึกว่าวิ่งดีกว่าเดิมพอสมควรแล้วนะแต่เดี๋ยวต้องไป ปรับเซ็ตโช้คใหม่อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าได้เปลี่ยน ตัวท่อไอเสียนะ น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะท่อไอเสียเดิมอย่างที่รู้ๆกันอยู่คือว่ามันใหญ่แล้วมันก็หนักนะครับ แต่ว่ามา ไม่นานมานี้นะครับผมลอง ได้มีโอกาสนะครับไปฟังของมาลอซี่ฟังของอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเสียงดังแบบ ดังสนั่นนะครับซึ่งไม่ใช่นโยบายของผมอยู่แล้วผมไม่ค่อยชอบท่อเสียงดังผมชอบท่อแต่งแต่ผมไม่ชอบท่อเสียงดังนะครับ มันจะต่างกัน จะเอาตัวนี้ไปผ่ามันก็ ไม่ตอบโจทย์เรื่องความสวยงามนะครับ ก็เรื่องท่อเสียก็เดี๋ยวดูๆไปก่อนนะครับ ต่อมาเมื่อกี้ ข้อดีจะเรียกข้อดีก็ไม่ใช่จะเรียกว่าเป็น จุดเด่นจุดด้อย รวมอยู่ในจุดเดียวกันหรือเปล่านะของรถคันนี้ก็คือตัวด้านหน้าที่เป็น swing arm นะครับ จุดเด่นของรถคันนี้เลยคือด้านหน้า swing arm แขนเดี่ยวใช่ไหม และอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เรื่องตอนที่โช้คหน้ามันเตี้ยใช่ไหมคือพอโช้คหน้ามันเตี้ยตัวมุม caster มันเปลี่ยนนะครับ คือ รถคันนี้ยิ่ง อะไรนะยิ่งเตี้ยเนี่ยมุม caster ยิ่งเยอะนะครับมันจะผิดกับรถ ที่เป็นโช้คหน้าตะเกียบคู่นะครับที่ยิ่งเตี้ยเนี่ยมุม caster จะยิ่งน้อยนะครับ ไอ้พวกรถโช้คหน้าตะเกียบคู่ใช่ไหม เวลาเขาไปโหลดกันเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบเอ้ยวิ่งในเมืองมันแบบเอ้ยมันพลิกรถเร็วนะครับมันเลี้ยวง่ายอะไรง่ายนะครับ แต่ว่าไอ้ที่คนที่เขาบอกว่าอุ้ยมันนิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ไม่มีทางครับเป็นไปไม่ได้นะ มันจะมาผิดหลักเรื่องมุม caster ไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ คือ ตัวเนี้ยพอเวลามันโหลดเตี้ยใช่ไหมมุม caster มันน้อยมันจะทำให้พลิกรถเลี้ยวใน ไม่ใช่พลิกรถเลี้ยวในโค้งสิอะไรนะหักเลี้ยวเนี่ย องศาเลี้ยวมันจะกว้างขึ้นนะครับมันจะยิ่งกว้างเลยรถคันนี้เดิมองศาเลี้ยวด้วยช่วงล่างหน้าแบบเนี้ย องศามุมเลี้ยวเนี่ยมันกว้างอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นอย่างนี้มันยิ่งกว้างเลย นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องไปชดเชยกันหน่อยแต่ว่าเมื่อวานผมก็วิ่งมาจากที่พระราม 5นะครับวิ่งผ่าน ผมแอบไป พบปะ meeting นะครับกับทาง Italjet Thailand นิดหน่อยนะครับแถวสนามหลวง ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ย ก็ใช้วิธีที่เขาแนะนำนะครับก็คือการถ่ายน้ำหนักตัว นะครับถ่ายน้ำหนักตัวช่วยนิดนึงไม่ใช่แค่หักแฮนด์ช่วยนะครับ ก็ ถือว่ายัง ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่า ไอ้ที่ผมรู้สึกว่ามันเตี้ยไปนิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันนิ่มนะครับคือผมไม่ได้อยากให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยหรอกแต่ว่า ถ้าเกิดยังไงอะคือตอนนี้มันนิ่มไปหน่อยนึง นะครับ อ๋อใช่แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้ำหนักใต้สปริงใช่ไหมตัวนี้ swing arm แขนเดี่ยวเนี่ย น้ำหนักคือผมไม่รู้ว่าเขาเวลาคิดน้ำหนักเหนือสปริงใต้สปริงมันคิดยังไงเพราะว่าครึ่งหนึ่งของ arm มันติดอยู่ข้างหลังครึ่งหนึ่งมันติดอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางวิศวกรรมนะครับก็ ช่างมันนะครับขี้เกียจคำนวณเขาทำมาให้แล้วก็ช่างมัน นะครับ แต่คืออย่างเงี้ยข้างหน้ารถมันเตี้ยลงหน่อยนึงใช่ไหม เนี่ย มันก็ดูแบบมันก็ดูซิ่งขึ้นน่ะเนาะ ทรงสวยเลยนะครับแต่ว่า ไอ้ที่ผมห่วงเนี่ยไม่รู้ว่า เนี่ยใช่ไหมพอมัน เตี้ยอย่างเงี้ยการรับลมมันจะเป็นยังไงนะครับองศาที่หม้อน้ำทำกับลมด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่วิ่งมาไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็หนาวใช่ไหมครับก็ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนหรอกตัวพัดลมเนี่ยไม่ทำงานเลยนะครับพัดลมด้าน ข้างหม้อน้ำเนี่ย แต่ว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวรู้กันครับ แต่เดี๋ยว ผมจะลองไปปรับเซตโช้คอีกหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวอาจจะมามีคลิปอีกคลิปนึงนะครับ พูดความรู้สึกเกี่ยวกับตัวโช้ค OKD ตัวนี้นะครับว่ามัน ยังไงคุ้มค่าคุ้มราคาไหมแต่สำหรับผมตอนเนี้ย แค่มันดีกว่าจะเรียกว่าดีกว่าไม่ได้นะครับเพราะโช้คตัวเดิมเนี่ย ที่เขาเซตมาเนี่ยมันเซตมาสปอร์ตสปอร์ตมากๆนะครับตอนที่ใช้โช้คตัวเดิมเราวิ่งในทางเรียบๆเนี่ยนะครับซึ่งหายากมากในประเทศไทยเนาะถ้าไม่ใช่พวกสนามแข่ง รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันเกาะถนนน่ะ รู้สึกมั่นใจอ่ะนะครับเวลาเลี้ยว ที่เรียบๆนะครับเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยโอ้โห ดีมากนะครับ แต่โช้คตัวใหม่นี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ด้วยความที่พื้นที่ส่วนใหญ่ประเทศไทยไม่ใช่จะเรียกประเทศไทยก็ไม่ได้อีกนะครับในกรุงเทพแล้วกัน เนาะถนนมันไม่เรียบนะครับ บางทีเป็นแบบเป็นปูนเป็นลอนเป็นคลื่นนะครับหรือว่า เจอพวกลาดยางที่แบบมีรอยแตกรอยอะไรอะไรเงี้ยโช้คตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับเก็บเงียบเรียบ แสดงเขาเรียกอะไรนะส่งความรู้สึกมาถึงผมค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวโช้คเก่าโช้คเดิมติดรถนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าได้มีโอกาส เดี๋ยวว่าคงไม่อะต่อให้จะไปขี่ในสนามผมไม่เปลี่ยนหรอกโช้คผมก็ใช้ตัวนี้แหละ <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Italjet Dragster อ๋ออย่างนึงใช่ ผมลืมไปเลยนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปกันนี่ คือรถตอนนี้รถผมมาวิ่งมา1,000 กว่ากิโลแล้วใช่ไหมครับนี่ เขามีตัวอะไรนะ รูปประแจนะครับเตือนด้วยมันจะเริ่มกระพริบตั้งแต่900กิโลนะครับพอ1,000กิโลเนี่ยมันก็จะติดค้างตลอดก็คือบอกว่าคุณเข้า service ได้แล้วนะครับ ก็ ในรถ หลายๆรุ่นนะครับ ก็มีระบบนี้อยู่ นะครับ ซึ่ง ยังไงอ่ะเอ้ยกับรถราคาอย่างเงี้ยเอ้ยมันควรจะต้องมีหรือเปล่าใช่ครับมันควรที่จะต้องมี แต่ทีแรกผมคิดว่ามันเฮ้ยแม่งคงไม่มีหรอกมันก็คงเป็นแค่จอสีโง่ๆอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า ยังไงอะรถคันนี้มันก็ดัดแปลงมาจากรุ่นเก่านะครับ รุ่น200ที่หน้าจอมันเป็นLCD แบบเหมือนเลขนาฬิกาธรรมดาครับเลขโง่ๆนะครับพอมันเป็น TFT แบบเนี้ย LCD TFT แบบเนี้ยมันก็ คิดว่าเอ้ยระบบของเดิมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็แค่อาจจะ ทำเป็นสำเร็จรูปโชว์ขึ้นมาเฉยๆประมาณนั้นแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีขึ้นเยอะเลย ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ แหม อย่างหนึ่งอยากจะได้ชิวนะชิวเล็กๆก็มาบังไมค์นะครับมาเป็นนั่น นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้แล้วครับก็20กว่านาทีแล้วเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ย คลิปเรื่องวิจารณ์เนี่ยโอ้โห ผมไม่คิดเลยนะว่าการตอบรับมันจะดีมากขนาดนั้นนะครับคือ ผมจะไม่บอกว่าเอ้ย คนที่เข้ามาบอกไอ้พี่ต้องไม่ชอบทำไมซื้อมาอะไรอย่างงี้รถขนาดนี้ไม่คุ้มหรอกอะไรเงี้ยคือถือซะว่าท่านเนี่ยได้เข้ามาดูวิดีโอผมผมก็ขอบคุณมากแล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเข้ามาคอมเมนต์อีกโอ้โหยอด engagement นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็ตกใจเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาชมวิดีโอนั้นกันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็สำหรับวิดีโอนี้ ที่เข้ามา รับชมเนี่ยก็รบกวนนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก็ ต่อไปผมก็จะมีนะครับน่าจะ แต่ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้นะแต่มีอีกเรื่อยๆแหละครับ ผมพยายามจะคิดคอนเทนต์เรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับเจ้า Italjet Dragster หรือถ้าวันไหนผมเอา CT 125 ออกนะครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์สำหรับ CT 125 นะครับ ก็คิดซะว่า รถคันนี้นะครับก็ซื้อมาสนองตัณหาเนาะไม่ใช่ซื้อมาใช้งานนะครับ ถ้าใช้งานคันนี้ไม่มีวันสู้ CT 125 คันแรกของผมได้หรอกเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามยกเว้นพละกำลังของมันแล้วก็ช่วงล่างนะครับสองอย่าง เนาะไอ้เรื่องสกูตเตอร์ขี่สบายเลยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องความสบาย ถ้าเทียบกับการที่ต้องระบมก้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เนี่ย แลกกันไม่ได้นะครับโอ้พูดถึงระบมก้นแน่นี่จะปิดคลิปไม่ได้ทีนะครับก็เบาะเนี่ยนะแข็งเดี๋ยวเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนผ้าเบาะซะหน่อยหรือไม่อยากจะเปลี่ยนโฟมเบาะไปเลยนะให้มันนุ่มกว่านี้หน่อย นะเป็น Alcantara เป็นอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับเรื่องร้านผมมองไว้แล้วล่ะ เนาะ โอเคครับก็ได้ปิดคลิปสักทีเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย นะครับ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ดูวิดีโอนี้นะครับแล้วก็รวมถึงวิดีโอที่แล้ววิดีโออื่นๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็ โอเคครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ